สวัสดีครับอยู่ผมอรรจกรนะครับห่างหายไปนานเลยครับกับบรรยากาศแบบทุ่งนานะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาถ่ายแต่จะค่ำแล้วนะครับ ก็ได้เอา125ออกมานะครับเพราะว่ามันขี่ได้แล้วนะครับแต่ยังสภาพยังแบบมีแต่โครงเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนไฟท้ายก็ เอายังใส่ไปก่อนนะครับจะเปลี่ยนใหม่อยู่นะครับ มาดูครับ ดูเครื่องครับ ก็ยิงทรายใหม่แบบเลี่ยมๆเลยครับ
เลี่ยม
นี่ ดูครับคาบู ก็ใหม่นะครับ ยังไม่บอกว่าของอะไรครับ ลูกเดิมนะครับท่อก็ ผ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูครับ ดูคอท่อครับ ตรงนี้ยังขูดกับ คันสตาร์ทอยู่นะครับ พวกนี้เอาไว้ไล่ทีหลังนะครับ
เจ็ด
คอท่อก็เป็นคอ28ครับ
เอาข้าว28เลย
28 28เนี่ยครับท่อก็เป็นท่อเดิมผ่านะครับ ดูครับ ขัดให้ใหม่ด้วยครับ ก็ ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับก็มีเปลี่ยนพวกโซ่พวกสเตอร์นะครับ
อันนี้เตย
สเตอร์ตอนนี้เป็น14 35นะครับสเตอร์แบบใหญ่ๆเลยครับ แล้วก็มีเนี่ยครับ เป็นกรองน้ำมันครับ แล้วก็สายน้ำมันนะครับ ดูครับ พวกนี้รอทีหลังครับ อันนี้ขาตั้งก็มาแล้วนะครับแต่ยังไม่ใส่ครับ ก็แบบดูบรรยากาศครับ
มันโคตรสวย ถ่ายรูปไปเนี่ย อันคุณสีสมน้องมัก
ไป โอเคนะครับก็จะมาให้ฟังเสียงดูครับ คันนี้ก็เป็นลูกเล็กๆนะครับ ก็เป็นสเต็ปดันโลนะครับทุกคน มาฟังเสียงนะครับ <laughs> ขิงขิงขิงโอ้
เออ วัดออก วัดออก
ยังส่งออกอะ มาฟังเสียง ข้างหลังนะครับ
ฮะ บ่รู้ เสียง <laughs>
เสียงคาบูก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาลองออก ตัวให้ดูครับ
ไอ้เสียวมันยกไว้งามครับไหม มันเป็นนายกอีกอะ
แต่ว่ายกล้อดีป่ะ เอินไงน้ำล่ะต้อง มันอาจจะวิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายัง ไม่ไล่คาบูใหม่นะครับรอไล่น้ำมันไล่อะไรนะครับ ก็ ต้องประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะลองให้ตากล้องขับดูนะครับว่าฟิวมันเป็นยังไงนะครับ มาดูกันครับ ถึงไม่แรงก็ดีกว่าเดินนะครับ ริมทางครับริมทาง
ควันออก
<laughs> ห่วย สตาร์ทแห้งๆหัวหน้าจะว่าห่างก็ เฮ้ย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  ออกตัวออกตัวเฮา <laughs> ดูบรรยากาศครับทุกคน สวยจริงครับ ยังวะ นี่ เชี่ยขิงจัด เป็นไหน
โคตรแห้งอ่ะ
ลองจับจริงวะ
ไปเลยลองดูลอง
เฮ้ย บักเติ้ลควนออกเลย
กลัวห่างเหรอ
กลัวห่างก้อนไอ้ขี้มาแม่
โอ้โหกินแบบ ควนออกเต็มแล้ว
เอาไหมเอาไหมฮะออกตัวโอ้ยมึงบิดน้ำ
ท้ายเปล่าท้ายท้ายท้าย ยาย
ไปเฮาเงาเงา เฮ้ยเฮ้ยเจ็ดโคตรเอาอ่ะ นี่แหละแม่งโคตรเขียวน้ำมันมา แม่งเสียงอิหยังแก๊ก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 อยู่
แม่หลายแม่หลาย
<laughs> แม่งหลายแม่งหลายมานะ
แม่งโหดร้ายอ่ะ
แมงเยอะจริงครับ ดูครับ ช่วงนี้ก็ ข้าว เริ่มจะ
ผมไม่สูบมา
พอเกี่ยวแล้วนะครับบางคนก็เกี่ยวแล้วนะครับ คือว่า
โคตรหลาย แม่งตำหน้าตำปากตำมาได้
คือว่า
แม่งหลายว่ะ
เดี๋ยวรอแล้วไหลค่าบัวเขาจังมาลอกจับจีมเนาะ
แม่งหลายจริง
ต่างขาครู
ตำปากแม่งบ้างไหวโตเนี่ย ไอ้เหี้ยจนปากกูโปบุนี่มงส่งนี่
มาดูครับ
ตรงเนี้ยเต็มๆแล้ว แม่งโคตรเจ็บแล้ว
เกิดบ่มีแบกเด้อ บักข้านี่ ดีดดีวะกลับขึ้นมากลับขึ้นมามึง ลองดีดมามึง เฮ้ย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  เฮ้ยกูเฮ้ยเฮ้ยกูเอาสเตอร์นี่แหละแม่งกูว่าเปลี่ยนหรอก ดี
แม่งว่า
จริงไอ้เหี้ย
โดดย่างเดียวเลย
เออ โดดเป็น
เดี๋ยวนี้แม่งโดดย่างเดียวเลย
รถฮื้อมาวะไอ้เหี้ย
มาผสม
เออ ก็ประมาณนี้นะครับรถก็ ถือว่าพอใช้ได้นะครับยังไม่ไล่คาบูใหม่นะครับเวลาสับเกียร์ไปแล้วมันแบบยังรถยังแบบ ยืดยืดไป <laughs> จักกี่รอบพวกนี้เลยก็พอได้อยู่นะครับแบบ รถหรือม้าครับ ดีโคตรดีครับสเตอร์มันใหญ่ไปนะครับก็ลองรอไล่คาบูใหม่นะครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับว่าท่อก็ผ่าแล้วนะครับ รอไล่คาบู แล้วก็ ใส่พวก สายเบรกพวกอะไรนะครับ มันก็ วิ่งสำหรับรถใช้งานก็ดีกว่าเดิมแน่นอนครับดีกว่าเดิมด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับบาย